ก้อยก็ไอ้เลยก็เดี๋ยวอยู่บ้านเราเด็กตายอยู่ห้าม ไอ้เรื่องน้องไอ้สาธิการสาธิการเจดี จะเพื่อก็ต้องอะไรตรงที่ อะไรก็ตรงที่ ตรงที่เพื่ออยากมองกี้มองกี้ลิงปิงกี้เออ จากไรจำได้กูวันนี้อ้าว ลูกเคยมา
ใครอยู่บ้างอ่ะ
โอ้ เสียงว่านน้ำตาลขึ้นทันทีเลยกูได้ยินตึ้ง โอ้ยเป็นบอกว่าหนึ่งเลยกู มาขึ้นเราตันเลย ตอนนี้ใช่ อ๋อแล้วเจ้าหน่อยหรือเนี่ยกลอยมาใจ โอ้ป้าน เจ้าทางนี้ก่อนออกจากนี้ก่อน หนุ่มมา มาจ้า ชักเรียใจแม่เจ้าหน่อยมาใช่ อยากจะมอบร่างกายชื่นชมให้พี่ล่วงแน่จอมว่า ถ้าได้กับองค์โอรส เราคงได้อยู่ชูเวียงวัง แม่รอยจังจังอีกแล้ว ให้พี่บ่าวแต่คอยรอ
ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะ ถ้าถามว่าคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อเทา
ชื่ออะไรนะ
เทา ปลื้แหละถอยก็บอกกู ก็ต้องแลกไงปัดนั้นเลยแลกกันยิ่งเออ มันแลกชลาพทอง ชลา
ชื่ออะไรจ๊ะ
สุดเทา
คนน้อยล่ะ
ชื่อแก มาตั้งเก้าแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่า ฉันถามมาชื่ออะไร พูดดีๆได้ปะ
ไม่บอกแกว่า ไอ้เรื่องกูปังปังไม่ตก
พูดแบบธรรมดาได้ปะ
ไอ้ไรกู งานกางเกงอันแรกแล้วเอ้ยได้ปลาได้ปลา ไต
ชื่ออะไรล่ะ
เจือทอง
ชื่อทองใช่ไหม
ขอบ
ชื่อจริงๆละจ๊ะ
ยอดทอง
ยอดทอง
กับยอดทอง
คนน้อยล่ะ
เจอแก้วครับ
ชื่อกาว
กับเจอแก้ว
ชื่อแก้วนามสกุลอะไร
มังกร เซ่ตึงปุ๋ยด้วยโลกีคลาด
คนน้อยล่ะ
ผมจะโต
ชื่อทอละจ๊ะ
ครับ สามารถไปนี้มาตุลาอะไรไม่ทราบ ไอ้ตู้อย่างแรกหรอกเลยเนาะ
จะมาหาพระชัยอ่ะเพราะฉะนั้นเอาไว้จึงมาเจอกันน้องไง ไม่รู้ไปไหนป่านนี้ยังไม่เห็นน้องเลยอ่ะ
เราไปก่อนสิ อย่าแขวนใจก็ไม่หา แต่แม่มผ่อนตุ๊ดแหละตอน ก็ดูอีเต้ยเลยผมอย่างนี้เลย เฮ้ยลุกว่าว่าว่าไปเลย มันตีลุกดิ เฮ้ย
ฟ้าชายอยู่ไหน